สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Surin Farm พาทัวร์ครับ สำหรับคลิปนี้ครับ เรามาอยู่กันที่ อำเภอประโคนชัยครับ วันนี้ผมจะพามาเยี่ยมชมครับกับ พ่อวัวครับพ่อพันธุ์ที่สวยงามครับ นี่ครับ พ่อวัวตัวนี้ เป็นพ่อวัวสายพันธุ์ลูกผสมครับ โดยที่ คุณพ่อของเขาเป็นบราหมันเนาะบราหมันลุง
บามันพอเขาบามัน
แล้วก็คุณแม่เขา สายเลือดบราซิลครับ
ครับเลือดบาซิล
นี่ครับสวยงามครับ โดยเขามีโครงสร้างที่ถือว่า สวยงามทีเดียวครับ สำหรับตัวนี้ครับ ชื่ออะไรนะครับลุง
ไอโบ
ชื่อนี่ครับ เจ้าโบ้ครับ
ใช่
กับอายุของเขา
โบ
2 ปีครับ
2 ปี 9 เดือน
2 ปี 9 เดือนครับ
ไม่ได้ล้างให้เลย หนาวนี่มันเลยไม่ล้างฝนมันตก
ครับผม กับวันนี้ครับเป็นช่วงบรรยากาศ บ่ายๆครับ คุณลุงได้ นำวัวออก กินครับริมทางครับริมแม่น้ำครับ วันนี้เรา มาอยู่แถวแถว ปราสาทเมืองตำครับ เลยแวะ เยี่ยมเยียนวัวของคุณลุงครับ นี่ครับ ตัวผู้ครับเจ้าโบ้ครับ สายพันธุ์บราหมัน บวกบราซิลครับ กับลักษณะของเขา โครงสร้างเนื้อหนังครับมาเต็มครับ สีเขาก็เป็นสีแดงครับ ไม่บูทครับตัวนี้ นี่ครับ เนื้อหนังเขาจะคล้ายๆกับ CY ครับ สำหรับตัวนี้ครับ กินหญ้า เล็มหญ้าได้อร่อยมากเลยครับ ดูครับ ดูพันท้ายของเขาครับหางเขาครับยาวเลยครับ ยาวติดพื้นนะครับนี่ พันท้ายที่ว่าสวยงามครับผมด้านหลัง โครงสร้างดีๆครับ สำหรับตัวนี้ครับ ใครที่สนใจก็เข้ามาเยี่ยมชมกันได้ครับ ที่ เมืองปราสาทเมืองตำครับ โอเคครับผมขอบคุณครับขอบคุณที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะครับ ผมฝากกดติดตามฝากกดกระดิ่งให้กับช่อง Surin Farm พาทัวร์ด้วยนะครับ แล้วเราพบกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ครับกับผมขอลาไปก่อนสวัสดีครับ